You're listening to KS Podcast Update ข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพบกับพี่บิ๊กนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรียกว่าเป็นการ แชร์มุมมองแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของตัว
ครับ
เรือเทกองนะครับแล้วก็โลจิสติกต่างๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรือเทกองขึ้นนะมันเรือทุกประเภทนะครับรวมถึงเรื่องของ
ครับ ใช่
Air Freight ต่างๆก็ขึ้นหมดเลยนะอย่าง Sonic Wise Logistics นะครับ Triple I นะครับ วี แอล เผลอๆ พี มากก็ขึ้นคือเรือเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกทุกอย่างเนี่ยมันปรับตัวขึ้นหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับว่าเรามีมุมมองอย่างไรจากประเด็นนี้ต่อ
ครับ ครับ
นะครับอ่ะพี่บิ๊กอัปเดตนิดนึงครับว่ามันมีภาพเหมือนแล้วก็ต่างไปจากที่เราคิดในเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับก็ผมอาจจะต้องขออนุญาตเท้าความนะครับว่าเมื่อประมาณ
อืม
สองสาม อาทิตย์ก่อนเนี่ยต้องได้มีการ
ครับ
downgrade นะฮะทั้งในแง่ของตัวคอนเทนเนอร์แล้วก็ตัว
อืม
dry bulk ลงไป
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นในภาพรวมเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา outperform
อืม
นะครับโดยเฉพาะตัวเรือเทกองและ dry bulk ในส่วนของตัว
ครับ
Precious Shipping นะครับ พี เอสแอล
อืม
เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา เขาเรียกว่าทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ let's say ว่าประมาณ สอง ปี
ครับ
นะครับ คือต้องก็ต้องบอกว่าตอนนี้ค่าระวางเรือเทกองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน เหรียญนะฮะต่อลำต่อวัน
ครับ
อันนี้ก็สูงกว่า
อืม
forecast ที่เราทำไว้เฉลี่ยทั้งปีที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ
ครับ
นะครับตัวเลขที่ก้าวกระโดดขึ้นมาประมาณ สองหมื่น เหรียญต่อลำต่อวันเนี่ยอันนี้คือขึ้นมาแค่ประมาณหนึ่งเดือนเศษนะคุณบอมตั้งแต่ช่วงกลางกุมภามาถึงปัจจุบัน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ตลาดเนี่ย คือคือตอนนี้ผมคิดว่าตลาดเริ่ม price in หรือเริ่มเชื่อแล้วว่าเรทตรงสองหมื่น
อืม
เหรียญเนี่ย
อืม
อาจจะยืนไม่ได้นะฮะถึงทั้งปีซึ่งผมคิดว่าเป็นเป็นกรณีที่ค่อนข้าง bullish มาก
อืม
นะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมขอรอดูนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตัว สองหมื่น เหรียญต่อลำต่อวันเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดในรอบในรอบสิบประมาณสิบปีนะของตัวตัว
อืม
Supramax
ครับ
นะครับ ผมอยากให้ตัวเลขอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า เราเชื่อว่ามันยืนที่ สองหมื่น เหรียญต่อลำต่อวันได้
อืม
นะครับ quarter หนึ่งเนี่ย พี เอส แอล จะมีกำไรเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านนะครับถ้าเราคูณสี่ก็คือ
สี่พัน
ประมาณ สี่พัน ล้านบาท
ครับ
นะครับอันนี้คือกรณีที่เป็นซุปเปอร์ เขาเรียกว่า bullish
สมมติเป็น super bullish ก็คือยืน สองหมื่น เหรียญแต่ยืนได้ทั้งปี
ใช่
ถ้ายืนทั้งปีจริงๆเนี่ย Precious จะกำไรเติบโตไปเป็น สี่พัน ล้าน
ใช่
ปีปีปีปกติเขาเท่าไหร่นะครับพี่
โอ ปีแล้วขาดทุน
อะไรสมมติสมมติแล้วไม่นับปีที่แล้วปีแล้วมันมีปัจจัยเฉพาะตัว
นะครับ ครับ คือถ้าย้อนกลับไปเลยเนี่ยมันคือเมื่อประมาณสักสิบ สิบสองปีสิบสามปีก่อน
อืม
นะครับก็คือถ้าเราไปดูกำไรของ Precious Shipping ใน cycle ที่เป็น Super Cycle ก็คือปี สองพันหก ถึง สองพันแปด
โอลิมปิก
นะครับโอลิมปิกที่เมืองจีน
อืมเออพูดพูดเออจีน
ตอนนั้นเนี่ย เอ่อกำไรปีหนึ่งก็ตกประมาณ สี่พัน ล้านบาท
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็เทรดอยู่ที่ประมาณสัก สอง เท่า book
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ย Precious เอ่อก็เทรดอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ ผมว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เท่าละ
ครับ
นะครับแต่ว่าโอเคมันก็เป็น book book ที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้ adjust ในเรื่องของของกำไรนะครับ
กำไร อืม
คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่าถ้าโอเคถ้าถ้าดูเนี่ยถามว่ามันจะไปถึง สอง เท่า book ไหมก็ต้องบอกว่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดเชื่อไหมว่าตรงนี้เป็น super cycle
แล้วพี่บิ๊กเชื่อไหมครับ
เออผมคิดว่า มันก็มีมีกล่าวแต่ว่าผมยังไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีใครรู้หรอก
ใช่ใช่
ผู้ประกอบการเองจริงเจ้าของ
ครับ
Precious กับ ที ที เอ เองยังไม่รู้เลยเชื่อผม
ครับ
หมายถึงว่าผมเชื่ออย่างนั้นว่าเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบมันเป็นอะไรที่มัน control ไม่ได้อะ
ครับ
แล้วมันเป็น external factor เยอะ
ครับ
ทั้งในฝั่ง demand ทั้งในฝั่ง supply ทั้งในฝั่งสร้างเรือใหม่ทั้งในฝั่งของ
ครับ
ปัจจัยเฉพาะตัวในในฝั่งของตัวอเมริกาใต้ด้วยอืม
ครับ คือเหตุเหตุผลเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะแต่ว่าผมว่าเรื่องหลักก็คือตอนนี้คนเชื่อว่าตัวเมื่อกี้เมื่อกี้คุณบอมเพิ่งเล่าเรื่อง stimulus ของอเมริกา
อืม ครับ
เรื่องของเอ่อ export ที่มันบูมเนี่ยมันจะมีผลทำให้
อืม
demand มันขยายตัวได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือเรื่องแรก
ครับ อืม ครับ
เอ่อเรื่องที่สองก็คือคนมองว่าตอนนี้เนี่ยยอดสั่งต่อเรือใหม่มันมันน้อยนะครับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณเจ็ด
อืม
order book อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของขนาดกองเรือ
ครับ
นะครับซึ่งก็แน่นอนว่า พอเราเห็นสถานการณ์ตรงนี้ที่มันดีขึ้นก็คงมีการสั่งต่อมากขึ้นนะฮะแต่ว่า
อืม
ผมผมเข้าใจว่าประเด็นตอนนี้ก็คือคนเนี่ยมองว่ามันอาจจะเหมือนเรือคอนเทนเนอร์ที่เราอาจจะเห็น rate ขึ้นไปในเขาเรียกว่า
เท่าตัว
เอ่อ his เขาเรียก historical high
อืม
นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าความต่างระหว่างคอนเทนเนอร์กับเทกองก็คือว่า เรือคอนเทนเนอร์เนี่ย สายเรือเป็นคนคุมตลาด
อ่าเข้าใจครับ
นะครับแต่ว่าเรือเทกองเนี่ยคนที่คุมตลาดนี้คือประเทศจีน
จีนอืม
นะครับฝั่งผู้ซื้อเป็นคนคุมตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าสถานการณ์ตัว rate เนี่ยยังยืนได้ได้ได้แข็งอีกประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยผมอาจจะต้องกลับมา revisit
อืม
ประมาณการที่ผมทำไว้
อืมแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เร็วไป
นะครับ ผมว่าเร็วไป
อาจจะใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับซึ่งต้องต้องต้องยอมรับนะเพราะเดิมเนี่ยเราก็มีมุมมองว่าเรื่องนี้มันจะยืดยาวถึงครึ่งปี
ใช่ ครับ
หนึ่งเลยคือมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มโลจิสติกเนี่ยอาจจะเล่นไปถึงช่วงครึ่งปีได้แล้วสถานการณ์ต่างๆอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงของไตรมาสสามแต่สาเหตุหนึ่งที่เราเบรกเนี่ยคือเพราะเราเพราะเราคิดว่าหนึ่งเนี่ยคือตรงนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยมีเป็นเรื่องของการเริ่มทยอยขายทำกำไรกันบ้างผมว่ามันมันไม่ใช่เป็นถ้ามันได้นับหุ้นตัวนี้นะในภาพหลักๆตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่เป็น
ครับ
strategy ผิดเลยนะใครขายไปแล้วนะครับแล้วก็คุณอาจจะแต่ถามว่าถ้าให้ซื้อถ้าจะให้เราแนะนำซื้อ
ครับ
พี เอส แอล สิบห้าบาทผมต้องยอมรับว่าเราก็ไม่กล้าแนะนำนะ
ผมให้ตัวเลขอย่างนี้กับคุณบอมอีกนิดนึงนะเอาแบบเคลียร์เลย
อ่าขอเป็นตัวเลขดีกว่า
คือถ้าเราเอาตัวเลขกำไร สองหมื่น ล้านนะครับ
ไม่ใช่กำไรอ่าสี่พัน
ยืนไอ้พูดเอ่อค่าระวางค่าระวางเออกำไร สี่พันล้านบาทนะครับเอาสองปีติดเลยก็คือปีนี้
อ่าอืม
สี่พัน ปีหน้า สี่พัน ล้าน
อืม
นะครับ Book Value น่าจะขึ้นไปประมาณ สิบเอ็ด บาท
อืม
นะครับของปีหน้านะ สิบเอ็ดบาทถ้าเราเอาแบบ
ครับ หนึ่งจุดสี่
แบบหนึ่งจุดสี่ ก็คือตรงนี้แหละ สิบห้า
อืม
นะครับแต่ถ้าเอาสองเท่า ก็คือประมาณ ยี่สิบสอง
อืม
นะก็ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขที่นักลงทุนต้องเอากลับไป
ดู
ดู
ว่ามันจะลิงก์ได้ยาวไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ารอบนี้ถ้าถามว่าไปต่อในช่วงของไตรมาสสองมีโอกาสไปต่อไหมผมต้องบอกว่ามันมีโอกาสไปต่อ
นะครับ ใช่
แต่เพียงแค่ว่าต้องบอกว่านักวิเคราะห์จะให้มันมีการปรับประมาณการและอัปเกรดเป็น follow buy ต่อเนื่องเนี่ยต้องบอกว่าต้องต้องนักลงทุนต้องเข้าใจนักวิเคราะห์นะครับว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถแบบ turn bull ได้เหมือนกับนักลงทุนนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีการรอดูตัวเลขในประมาณการด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่า สองหมื่น เนี่ยมันจะยืนได้ยืดยาวทั้งปีหรือเปล่า
คือผมให้ตัวตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะฮะคือถามว่าทำไมผมจะรอดูเพราะว่านี่มันเดือนเดียวมันขึ้นจาก
อืม
หมื่นสามพัน มามา สองหมื่นสามพัน นะฮะ
อืม
คือคือแสดงว่ามันมัน suddenly เนี่ยมัน ถ้ามันถ้ามันไม่ใช่ restocking ที่มันขึ้นแล้วก็มันหายไปแล้วมันยืนได้เนี่ยอันนี้ผมค่อยค่อยกลับไปไปดูอีกทีหนึ่ง
ดีครับชัดเจนครับก็สรุปให้ฟังง่ายๆคือถ้ารู้เอาแบบตอนตอนนี้คือ bull แล้วนะ
ครับ
สิบห้า บาทเนี่ยเพราะเรานับจาก หนึ่งจุดสี่ book ขึ้นมา แต่ถ้าแบบ super bull เหมือน super cycle ตอนเกิดโอลิมปิกตอนที่จีนที่มีการเยอะๆอย่างนั้นน่ะสองเท่าก็ประมาณ
สองเท่า
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาท
ใช่
นะนี่คือเป็นการเปิดพูดให้ดูว่ารันเวย์ของ พี เอส แอล เป็นยังไง แต่ว่ารับความเสี่ยงกันเองสูงมากนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะท่านคุณ บี ดี ไอ Commodity นะเวลามันมาเนี่ยนะครับมันมาเป็นรอบใหญ่นะแต่เวลามันจบรอบเนี่ยมันเป็นภูเขาเลยนะนั่นคุณจะเห็นได้ในหลาย ๆ Commodity นะครับ Precious เองก็ถือว่าถูก treat ไปอยู่หนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะนี่เป็นการอธิบายภาพให้เห็นนะครับอ่ะนั่นก็คือเป็นภาพรวมนะครับอ่ะอย่างนี้พี่บิ๊กครับแล้วถ้าเราลองลิงก์มา อันนี้ผมแชร์กับคุณฟังต่อแล้วกันเพราะว่าเผอิญเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยผมไปบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยซึ่งเขามีการส่ง
อืม
สินค้าเครื่องดื่มไปขายต่างประเทศ
ครับ
นะครับเขาพูดให้ผมฟังว่ารอบนี้ได้รับผลกระทบ พอสมควรเลยนะ
อ๋อเรื่องตู้คอนเทนเนอร์นะ
นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์คือเขาก็พูดให้ฟังว่าเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเดิมเนี่ยบางบริษัทเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบในแง่ของค่าขนส่งฝั่งของ
อืม
importer หรือว่าฝั่งของคนซื้อต่างประเทศเนี่ยเขาจะรับผิดชอบให้ แต่รอบนี้พอมันขึ้นมาสูงจริงๆเนี่ยโอเคด้วยความที่เป็นพันธมิตรกันยาวนานเนี่ยบางบริษัทก็เลยมีการช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดให้เห็นภาพว่าก็อาจจะเห็นเรื่องของบริษัทส่งออกที่ได้รับผลกระทบเล็กน้อย
ครับ อืม ครับ
นะครับสองเลยเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวอันนี้ผมจะลิงก์เข้ามาถึงบริษัทเครื่องดื่มที่เขาทำกัญชงด้วยนะครับก็อันนี้ได้ข้อมูลใหม่มาและกันก็ต้องบอกว่าราคาตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันเหวี่ยงมากนะครับคือการซื้อต้นทุนตัวน้ำ
ครับ อืม
ซี บี ดี มาเนี่ยนะครับ ซี บี ดี Oil มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาตอนนี้ ผมพูดไปแล้วคนอาจจะช็อกนะ <laughs> ต่ำกว่าที่หลายคนประเมินไว้
ครับ
นะครับนี่คือยังไม่ได้ออกมาจริงๆเลยนะตอนแรกเนี่ยมีคนคาดการณ์กันอยู่ระดับประมาณสักสามถึงสี่แสนถูกไหมพี่บิ๊ก
ครับ เออราคาเนาะ
ต่อกิโล
อืมครับ
นะครับที่บริษัทปลายน้ำจะซื้อไป
ครับ
ล่าสุดผมไปคุยมาเมื่อวานเนี้ยผมช็อกนิดนึงนะ แสนกว่าแล้วนะ
แสนกว่าบาท
ความหมายคืออะไร ความหมายคือตอนนี้คือขนาดยังไม่ได้ผลิตแล้วเอามาใช้จริงเลยนะ
ครับ
ราคามันถูกกดลงมาแล้วส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งดูนะครับว่าปัญหาไอ้เรื่องของตรงนี้มันจะเป็นยังไง
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีอีกหลายบริษัทที่ไม่ได้ list ที่จะมาทำในแง่ของกลางน้ำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่อยู่กลางน้ำที่เล่นเก็งกำไรขึ้นมาเนี่ยที่จริงๆมันก็ขึ้นมาเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้ครับ
คุณอาจจะต้องดูด้วยเพราะว่าถ้าเดิมจะตั้งราคาขายไว้ระดับสูง แต่ตอนนี้เหมือนราคาถ้ามันกดลงไปเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังประเด็นนี้นิดนึงแล้วกันนะผมคงไม่ได้มาบอกว่าให้ซื้อให้ขายตัวไหนนะ
ครับ
แต่นี่คือแชร์ให้ฟังว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเราไปไป visit มา แล้วก็มีมุมมองอ่าแล้วก็มีมีการแชร์ข้อมูลมา อันนี้เราไม่ได้ใส่เหตุผลของเราเลยนะ ใส่ความเห็นเลยนะนี่คือเป็นการบอกต่อแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเล่นธีมนี้เก็งอะไรกันอันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มเล่นไปในระยะสั้นๆได้ก่อนเพื่อดูตัวเลขที่มันชัดจริงนะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าเท่าที่ได้ยินได้ยินนะ
ครับ
อิชิตันเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ออกได้
โอ้ครับ
นะครับในช่วงประมาณปลายไตรมาสสามนะครับแต่ส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงกันว่าถ้าเป็น
อืม
first mover เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ในการตั้งราคา นะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกก่อนนะว่าเราไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายหุ้นตัวไหนนะอันนี้คือเป็นการแชร์ให้ฟังว่ามีภาพอะไรมาให้ดูบ้าง
อืม
นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ